สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับวิธีการใช้งานชุดตรวจโควิด -19 หรือ Antigen Test Kit จาก USTAR กันครับ ซึ่งชุดตรวจโควิดชนิดนี้เป็นแบบ 2 in 1 สามารถตรวจได้ทั้งน้ำลายและสารคัดหลั่งในชิ้นเดียวครับ และชุดตรวจนี้ยังรองรับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนได้ด้วยนะครับ มาเริ่มที่วิธีการใช้งานแบบตรวจสารคัดหลั่งในโพรงจมูกกันเลยครับ ขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์มีดังนี้ หลอดเก็บน้ำยาสกัด พร้อมน้ำยาสกัด ฝาปิดหลอดน้ำยาสกัด แผ่นทดสอบ 1 ชิ้น ไม้ก้านสำลี 1 ชิ้น ขาตั้งอุปกรณ์เจาะรูด้านหลัง 1 ชิ้น พร้อมคู่มือการใช้งานแบบภาษาไทย และภาษาอังกฤษครับ และขั้นตอนในการตรวจแอนติเจนในโพรงจมูกก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เริ่มด้วยขั้นตอนแรก ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ครับ เพื่อความปลอดภัย ควรสวมถุงมือขณะใช้ชุดตรวจนะครับนำชุดตรวจและอุปกรณ์ต่างๆ มาเตรียมไว้ให้พร้อมก่อนเริ่มทำการทดสอบนำแผ่นทดสอบออกจากถุงบรรจุแผ่นทดสอบครับ แกะซีลปิดหลอดน้ำยาสกัดออกจากหลอดน้ำยาสกัด และนำหลอดสกัดมาใส่ในแท่นวาง ใช้ไม้พันสำลีปลอดเชื้อ เก็บตัวอย่างจากโพรงจมูก หรือจะเลือกใช้วิธีใช้ไม้พันสำลีเก็บตัวอย่างจากช่องปากแทนก็ได้เหมือนกันครับ หลังจากนั้นนำไม้พันสำลีที่ใช้เก็บตัวอย่างแล้ว ใส่ในหลอดน้ำยาสกัด หมุนผสมให้เข้ากันอย่างน้อย 10 ครั้งครับ ปิดฝาหลอดสกัด แล้วเขย่าให้เข้ากัน แล้วหยดตัวอย่างลงไปที่ช่องรับของเหลวบนแผ่นทดสอบจำนวน 3 หยดในลักษณะตั้งฉากกับแผ่นทดสอบ โดยระวังอย่าให้เกิดฟองนะครับ และข้อสุดท้าย อ่านผลทดสอบภายใน 10-15 นาทีครับ Interpreting the results หรือการอ่านผลตรวจที่แถบตรวจจะมีจุดสังเกต 2 จุด คือจุด C และจุด T ครับ โดยหากขึ้นแถบสีแดง 2 จุด ที่จุด C และจุด T หมายถึงผลบวกติดเชื้อหรือ positive ให้ตรวจซ้ำโดยใช้วิธีการ RT-PCR หากขึ้นที่จุด C จุดเดียว หมายถึงผลลบไม่ติดเชื้อหรือ negative ให้ตรวจซ้ำภายใน 3-5 วันครับ และหากขึ้นที่จุด T จุดเดียว หรือไม่มีแถบสีแดงขึ้นเลย หมายถึงการตรวจนี้ไม่เป็นผลไม่สามารถแปลผลได้ ให้ใช้ชุดตรวจใหม่ตรวจซ้ำครับ และอย่าลืมนะครับ หลังการทดสอบควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อด้วยนะครับ ส่วนขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้ว รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการตรวจ จะต้องใส่ลงในถุงพลาสติก และปิดปากถุงให้มิดชิด เขียนบนหน้าถุงให้ชัดเจนว่าเป็นขยะติดเชื้อ และทิ้งลงถังขยะครับ และนี่คือขั้นตอนการใช้งานชุดตรวจโควิด -19 หรือ Antigen Test Kit จาก USTAR นะครับ หากสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะครับ วันนี้ทาง USTAR ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ